โน้ตบุ๊กเกมมิ่งบางเบาแต่เอาเรื่องที่มาในชื่อว่า ASUS ROG Zephyrus S ตัวแค่นี้ราคาเกินครึ่งแสน อยากรู้ว่ามันมีดียังไงทำไมราคามันสูงสูง เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีชาวใต้โต๊ะคอมทุกๆคนครับผม พบกับแอดมินตันอีกแล้วนะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกๆคนเนี่ยมารู้จักกับเจ้า ASUS ROG GX531 หรือที่เรียกกันว่า Zephyrus S นั่นเอง ซึ่งชื่อว่า Zephyrus เนี่ยก็เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งระดับ High End ของ ASUS เลยก็ว่าได้ แต่เจ้า Zephyrus S รุ่นเล็กสุดในตระกูล Zephyrus เนี่ยบอกเลยว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นรุ่นเล็กนะฮะ แต่สเปคดีไซน์แล้วก็อะไรต่างๆ บอกเลยว่าจัดเต็มไม่แพ้รุ่นพี่อย่างแน่นอน มันมีดียังไง มันโดดเด่นตรงไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละส่วนทีละส่วนเลย ASUS ROG Zephyrus S GX 531 มาพร้อมกับ Intel Core i7 8750H การ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1060 6 GB RAM 16 GB DDR4 บัส 2666 MHz SSD 512 GB PCIe M.2 หน้าจอ 15.6 นิ้ว Full HD 144 Hz IPS Level มาเริ่มกันที่บานฝาพับของตัวเครื่องนะครับ แน่นอนว่าถูกออกแบบมาในสไตล์ ROG เน้นสี two-tone เป็นสีในสไตล์เมทัลซึ่งด้านบนจะเป็นอลูมิเนียมปัดเสี้ยนครับ แต่ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้าน แล้วที่สำคัญคือเป็นอลูมิเนียม CNC ขึ้นรูปมาทั้งแผ่นเป็น Full Plate อลูมิเนียม แล้วที่สำคัญโลโก้ ROG ครับ มีการซ่อน detail เล็กๆ น้อยๆ ที่เขาเรียกว่า Polka Dot ครับ เป็นจุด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 ค่อนข้างจะสวยงาม แล้วก็จะมีไฟอยู่ภายในเพิ่มมิติให้กับโลโก้ได้อย่างดีเลยทีเดียว แล้วนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้งานตัวเครื่อง ปิดไว้มันก็จะเห็นโลโก้ ROG เนี่ยเป็นแค่สีเงาเงาเหมือนกระจก ก็ถือว่าเป็นมิติหลากหลายในโลโก้อันเดียว ถือว่าการออกแบบบานฝาพับเนี่ยค่อนข้างโดดเด่น ถัดมาที่พอร์ตการเชื่อมต่อรอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็จะมาพร้อมกับแจ็ค 3.5 Mic and Headphone Combo USB 2.0 2 พอร์ต ซึ่งยุคนี้น่าจะเป็น 3.0 ได้แล้ว USB Type C 3.1 Gen 1 Power Input ส่วนด้านหลังมาพร้อมกับ HDMI 2.0 รองรับ 4K และ Kensington Lock และด้านขวาของตัวเครื่องมาพร้อมกับ USB 3.1 Type A Gen 2 และ USB 3.1 Type C Gen 2 รองรับ DisplayPort 1.2 แต่ไม่รองรับ Thunderbolt ไม่สามารถต่อกล่องการ์ดจอแยกได้ ซึ่งจะไม่มีพอร์ต RJ45 หรือว่าพอร์ต LAN มาให้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันบางเกินกว่าที่จะใส่พอร์ต LAN เข้ามาได้ทำให้ต้องใช้ Wi-Fi ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะให้ Wi-Fi AC 802.11 พร้อมกับบลูทูธ 5.0 มาสำหรับการเชื่อมต่อภายนอกนั่นเอง และถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ รอบๆตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องระบายความร้อนทั้งหมด 4 ช่องครับ ได้แก่ตรงนี้ 1 ช่อง ด้านหลังอีก 2 ช่อง แล้วขวามือผมอีก 1 ช่อง ซึ่งจะเป็นช่องสำหรับระบายลมร้อนออกจากตัวเครื่องนั่นเอง และนอกจากนี้รอบๆตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีการเล่นเส้นสายครับเป็นพลาสมา copper อยู่รอบๆตัวเครื่องเสริมมิติเสริมความโดดเด่นให้กับตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนั่นเอง ถือว่าดีไซน์ภายนอกโดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะเรียบง่ายแต่ดูหรูหรามีอะไรซ่อนอยู่เล็กๆน้อยๆเต็มไปหมด แล้วเมื่อเรายกตัวเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นด้านใต้ตัวเครื่องมี footplate ทั้งหมด 6 จุด มีสลากติดอะไรนิดหน่อย แล้วก็สำคัญมาพร้อมกับ Windows 10 แท้ด้วยนั่นเอง แล้วไหน ช่องระบายความร้อนไม่เห็นจะมีตัวเครื่องเป็น plate เดียวปิดกันหมด แล้วมันจะระบายความร้อนได้ยังไง นี่ครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เมื่อผมเปิดบานฝาพับขึ้นมาปั๊บตูดตัวเครื่องครับจะยกขึ้นมาทำให้มีช่องสำหรับดูดลมเย็นเข้าไปได้นั่นเอง ซึ่งระบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า AAS ครับ หรือว่า Active Aerodynamic System ซึ่งจะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนขึ้นอีก 22%เลยทีเดียว แล้วนอกจากนี้เนี่ยมีการเล่นไฮไลท์เพิ่มแสงไฟในบริเวณช่องที่เปิดขึ้นมาอีกด้วยทำให้ตัวเครื่องดูมีมิติมากขึ้นสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถือว่าออกแบบเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดสมกับเป็นโน้ตบุ๊กในระดับ high-end ราคาเกินครึ่งแสนจริงๆ แต่ผมมีข้อสังเกตนิดนึงเกี่ยวกับระบบ AAS นะครับ เพราะว่าเพจด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างจะยวบยาบ เมื่อเราถือเครื่องในลักษณะนี้มันจะให้ความรู้สึกที่ไม่ค่อยมั่นคงทำให้แน่นอนครับว่าไม่เหมาะกับการนำไปวางเล่นบนตัก ควรจะนำมาวางเล่นบนโต๊ะที่มีพื้นเรียบๆมากกว่านั่นเอง ทั้งนี้ก็เพื่อการระบายความร้อนที่เต็มประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีกว่าการนำไปวางเล่นบนตักแน่นอนนะครับ โดยรวมของตัวเครื่องนะครับ ออกแบบโดยใช้วัสดุอลูมิเนียมกับแมกนีเซียมอลลอย และที่สำคัญเนี่ยบางสุดๆเพียง 1.49 เซนติเมตรเท่านั้น แล้วน้ำหนักเพียงแค่ 2.1 กิโลกรัม บอกเลยว่าทั้งบางทั้งเบาถ้าเทียบกับ gaming โน้ตบุ๊กทั่วๆไป ถัดมาในส่วนของหน้าจอนะครับ เจ้า Zephyrus S มาพร้อมกับหน้าจอ TN Panel IPS Level 144 Hz sRGB 100% เล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ดีขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้ว Narrow Bezel นะครับ จอขอบบาง ด้านบนมีกล้องเว็บแคม ด้านล่างมีคำว่า Republic of Gamer สกรีนแบบโก้โก้เก๋ๆอยู่ตรงนี้ ขอบอกไปเลยว่า gaming โน้ตบุ๊กยุคนี้ไม่ใช่จอขอบบาง ไม่ใช่จอ 144 Hz บอกเลยว่าเชยแน่นอน ในส่วนของ Panel Keyboard เนี่ยเขายกเครื่องใหม่นำมาไว้ข้างล่างข้างๆกับ touchpad แล้วด้านบนเว้นไว้เตะตะกร้อหรือยังไง ไม่ใช่นะครับ เขาเว้นไว้เพื่อการระบายความร้อนล้วนๆ ซึ่งด้านบนเนี่ยเขาจะมีการเจาะช่องระบายความร้อนกลมกลืนไปกับ texture ของพื้นผิว ซึ่งดูแล้วค่อนข้างเนียนตานะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ ROG ตรงนี้อีกหนึ่งจุด แล้วสิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ด้านในครับ คือพัดลมระบายความร้อนแบบ 12 โวลต์ถึง 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งออกแบบเป็นพิเศษให้มีใบพัดมากถึง 83 ใบ แล้วมีระบบ Anti Dust ลดการสะสมของฝุ่นในตัวพัดลม ซึ่งเป่าลมได้แรงกว่า ดูดลมได้มากกว่า ระบายความร้อนได้ดีกว่า ซึ่งพัดลม 12 โวลต์จะระบายความร้อนได้ดีกว่าพัดลมแบบ 5 โวลต์รุ่นเก่าๆแน่นอน แล้วที่สำคัญคือมี heat pipe ถึง 5 เส้นด้วยกันที่อยู่ภายใน แล้วก็ฟินระบายความร้อนขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้บาง แล้วก็เพิ่มจำนวนครีบฟินเข้าไปทำให้การระบายความร้อนของเจ้า Zephyrus S เนี่ยบอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวแน่นอน ในส่วนของคีย์บอร์ด ปุ่มกดครับเป็นสวิตช์แบบ Chiclet Switch ซึ่งจะไม่มีnumpad มาให้ แล้วก็จะมีไฟ RGB อยู่ภายในแบบ 4 Zone สามารถปรับแต่งแสงไฟได้ตามใจต้องการ แล้วปุ่มฟังก์ชันครับก็จะมีมาให้อย่างครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเปิดเสียงปิดเสียง mute ไมค์ปรับแสงไฟหน้าจอ เปิดปิด numpad สลับโหมดหน้าจอ แล้วก็ปุ่มโหมดเครื่องบินก็มีมาให้ครบ ส่วนปรับแต่งแสงไฟบนคีย์บอร์ดก็สามารถกดได้ที่ปุ่ม Arrow Key เขาก็จะมีมาให้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญคีย์บอร์ดของ Zephyrus S ถูกออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะด้วยระยะการกดของปุ่มที่สั้นกว่าคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กทั่วๆไปทำให้การตอบสนองเป็นไปอย่างรวดเร็วมากกว่านั่นเอง และในส่วนของปุ่ม WASD ก็ยังมีการทำไฮไลท์ขอบปุ่มเป็นสีใสทำให้มีแสงไฟ RGB ลอดออกมา เสริมความโดดเด่น และก็ดูมีความเป็น gaming ในสไตล์ FPS ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว แล้วที่โดดเด่นที่สุดคือการออกแบบ touchpad ครับเป็น touchpad แบบแนวตั้ง สี่เหลี่ยมผืนผ้า มีปุ่มกดที่เป็น Chiclet Switch เหมือนกันให้สัมผัสการกดเหมือนกับปุ่มกดบนคีย์บอร์ด แล้วลูกเล่นของเจ้าตัว touchpad นี้นะครับ สามารถเปิดใช้งานแบบ numpad LED ได้ แล้วนอกจากนี้เนี่ยจะมีปุ่มที่มีรูปโลโก้ ROG ซึ่งเมื่อกดไปแล้วจะเป็นการเข้าสู่หน้า Armoury Crate ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ในการปรับแต่งเครื่องของ ROG นั่นเอง สัมผัสการกดปุ่มของเจ้า Zephyrus S ก็ตามมาตรฐานของคีย์บอร์ด Chiclet Switch ใน gaming โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ เล่นเกมก็ได้นะครับ พิมพ์งานก็ดี แล้วก็ในส่วนของ Touchpad เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นแนวตั้งก็ยังสามารถลากนิ้วได้อย่างลื่นไหลไม่มีปัญหา ในส่วนของ numpad ระบบสัมผัสเนี่ย ก็ต้องก้มหน้าลงไปดูสักนิดก่อนจะกด ไม่อย่างนั้นเนี่ย เวลาจิ้มเข้าไปครับ กดผิดแน่นอนถ้าเรายังใช้งานไม่ชิน แต่ถ้าชินแล้วก็ตามสบายเลยครับ กดไปแบบไม่ต้องมองก็ได้ ในส่วนของลำโพงมีการติดตั้งที่ด้านบนบริเวณนี้ครับ ซึ่งเป็นการติดตั้งในลักษณะของ soundbar ตำแหน่งการติดตั้งเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดู
Diamond more than gold. Make the beat just take control. Me and you, girl, you and me. Jump into the floor and make me see your energy because me not play no hide and seek. What is it?
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีไฟแสดงสถานะ 3 จุดครับ ได้แก่แสดงสถานะตัวเครื่อง Storage แล้วก็แบตเตอรี่ โดยรวมนะครับเจ้า Zephyrus S เนี่ยถือเป็นโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวมาก ๆ เลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันครับสำหรับการทดสอบแรกครับกับโปรแกรม 3D Mark Fire Strike ซึ่งสามารถทำคะแนนไปได้สูงถึง 10,540 คะแนนเลยทีเดียว ซึ่งการทดสอบทั้งหมดเราทดสอบใน Turbo Mode นะครับ และถัดมาที่โปรแกรม 3D Mark Time Spy Extreme ซึ่งสามารถทำคะแนนไปได้สูงถึง 1,849 คะแนนเลยทีเดียว ถัดมาในการทดสอบอุณหภูมิกับโปรแกรม FurMark โดยอุณหภูมิ Idle ของ CPU จะอยู่ที่ 45 องศาเซลเซียส และเมื่อเราเปิด burner ขึ้นมาอุณหภูมิจะพุ่งสูงขึ้นแตะ 95 องศาเซลเซียส ก่อนที่พัดลมจะ boost รอบเพื่อลดอุณหภูมิลงเหลือ 75 องศาเซลเซียสในทันที และต่อจากนี้อุณหภูมิ CPU จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นทีละ step step ไปจนสูงสุดที่ 83 องศาเซลเซียสในการทดสอบ CPU ครั้งนี้ มาต่อกันที่การทดสอบอุณหภูมิการ์ดจอ GTX 1060 ซึ่งการ์ดจอตัวนี้มีแรม 6 GB เป็นแรม DDR5 จาก Samsung มี CUDA Core 1,280 หน่วย และที่สำคัญคืออุณหภูมิ Idle จะอยู่ที่ 48-50 องศาเซลเซียสก่อนเริ่มการทดสอบ และเมื่อเราได้ทำการทดสอบอุณหภูมิการ์ดจอก็จะพุ่งสูงขึ้นไปสูงสุดที่ 67 องศาเซลเซียส ซึ่งจะมีcore clock อยู่ที่ 1,530 ถึง 1,570 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งการทำงานค่อนข้างนิ่ง แล้วก็เสถียรเป็นอย่างมาก โดยรวมการทดสอบอุณหภูมิ CPU และก็การ์ดจอ Zephyrus S สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว SSD ในตัวเครื่องที่ให้มาเป็นของ Samsung แบบ PCIe ซึ่งสามารถทำคะแนนในการอ่านเขียนได้สูงถึง 1,733/965 เมกะไบต์ per second ซึ่งถือว่า SSD ที่ให้มาเป็น SSD แบบความเร็วสูงจะเข้า Windows เข้าเกมเปิดโปรแกรมต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วว่องไวแน่นอน ถัดมาที่การทดสอบเล่นเกม PUBG โดยใช้กราฟิกระดับ Ultra และ Screen Scale ที่ 100%นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำ frame rate ได้เท่าไหร่ โดย frame rate เฉลี่ยในบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60-70 frame per sec แต่ข้างนอกครับ frame rate ก็จะ drop มาที่ประมาณ 60 ต้นๆ เท่านั้น แต่ frame rate โดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็เสถียรมากๆ โดย frame rate เฉลี่ยในการทดสอบจะอยู่ที่ 68 frame per sec ซึ่งถือว่าสามารถเล่นเกม PUBG ได้อย่างลื่นไหล แล้วก็ยังสามารถลดกราฟิกลงมาให้เหมาะกับหน้าจอ 144 Hz ได้ มาต่อกันที่เกมยอดนิยมอย่าง CSGO ซึ่งกราฟิกที่เราใช้เนี่ยเป็นกราฟิกระดับสูงสุดแล้วก็ความละเอียดที่ Full HD นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า frame rate จะทำได้เท่าไหร่ เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า frame rate เนี่ยตั้งแต่ 150 จนถึง 200 frame per sec โดยรวมนะครับ หน้าจอ 144 Hz ที่ให้มาเนี่ยบอกเลยว่าเล่น Counter Strike Go เนี่ยคุ้มมาก GTX 1060 สามารถขับเกม CSGO ได้แบบสบาย ๆ เลยทีเดียว และแน่นอนว่าเกมที่กินสเปคไม่มาก แล้วก็ต้องใช้ frame rate สูง ๆ ในการใช้งานร่วมกับจอ 144 Hz เนี่ย Zephyrus S สามารถทำได้แบบสบาย ๆ มาต่อกันที่เกมที่เพิ่งเปิดตัวออกมาไม่นานนี้ครับ กับ Shadow of the Tomb Raider เกมกินสเปคหนัก ๆ ภาพอลังอีกเกมหนึ่ง ซึ่งเราปรับกราฟิกในระดับสูงสุด แล้วก็ความละเอียดในระดับที่ Full HD ซึ่งสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุดบน frame rate ที่ ถึง 70 เฟรม per sec อันนี้ก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ map ด้วยว่าเป็นโหลดอะไรฉากแบบไหนนะครับ แต่โดยรวมรายละเอียดภาพการโหลดฉากต่างๆ สามารถทำได้เป็นอย่างดี ไม่มีอาการภาพขาดภาพหาย detail มาครบถ้วนนะครับ เล่นเกมระดับนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าการ์ดจอต้องแรง CPU ต้องแรง ซึ่งเจ้า Zephyrus S เนี่ยสามารถตอบโจทย์การเล่นเกมในแนวนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ถัดมาที่เกม Call of Duty Black Ops 4 กับกราฟิกระดับ Full HD Medium ถึง High ที่เราปรับไว้นะครับ โดยเราสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดแน่นอน โดย frame rate เนี่ยทำได้ประมาณ 80 ถึง 120 เฟรม per sec กันเลยทีเดียว เกมนี้เน้นภาพไว เน้นลื่นไหล แล้วต้องปรับ frame rate ให้ได้ตอบสนองกับหน้าจอ 144 Hz มากที่สุด แต่ก็ต้องคงคุณภาพภาพไม่ให้ขี้เหร่จนเกินไปด้วย ซึ่งสามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดี แล้วส่วนอุณหภูมิเนี่ย 70 องศาของการ์ดจอและ 83 องศาของ CPU สามารถจัดการอุณหภูมิขณะเล่นเกมหนักๆ แบบนี้ได้เป็นอย่างดี ไม่มีสะดุดแน่นอน มาต่อกันที่เกมสงครามยอดนิยมอย่าง Battlefield 5 นะครับ กราฟิกที่เราปรับเนี่ยเป็นกราฟิกระดับ medium ความละเอียดระดับ Full HD สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะขับรถลงเรือขี่เครื่องบินหรือวิ่งด้วยเท้าเปล่า ก็สามารถทำ frame rate ได้ประมาณ 50-70 เฟรม per sec กันเลยทีเดียว และในส่วนของรายละเอียดระดับ medium เนี่ยเรียกได้ว่าละเอียดสวยงามคมชัดไม่แพ้กราฟิกในระดับสูงๆเลยนะครับ และยังเหลือกราฟิกให้เราปรับลดลงมาได้อีกนิดนึง เพื่อให้เราสามารถดึง frame rate เพิ่มขึ้นไปได้อีกหน่อย แนะนำว่า Battlefield นะครับ หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยควรเปิด VSync ขณะเล่นให้ frame rate คงที่ที่ 60 เฟรม per sec จะสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลมากกว่า เรียกได้ว่าเจ้า Zephyrus S เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้อย่างแน่นอน จบเกมมาต่อกันที่การทดสอบอินเทอร์เน็ตกับ Intel AC 9560 ตัวแรง ซึ่งเราทดสอบกับอินเทอร์เน็ตบ้าน 3BB 200/50 สามารถทำค่าดาวน์โหลดได้ที่ 69.6 เมกะบิต per sec และอัปโหลดที่ 92.6 เมกะบิต per sec และ ping ที่ 3 millisecond ถัดมาที่การทดสอบเสียงพัดลมนะครับ ซึ่ง fan noise เนี่ยไม่พูดเยอะแล้วกันครับ เจ็บคอดูภาพฟังเสียงกันเอาเองเลย สำหรับการใช้พลังงานเมื่อเราดู YouTube ดู Netflix หรือว่าเล่น Facebook พกไปเล่นร้าน Starbucks สามารถใช้งานได้ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งทำให้เราเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องพกอะแดปเตอร์ติดตัวออกนอกบ้านไป ซึ่งอะแดปเตอร์หนักประมาณ 520 กรัม แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับ Ultrabook ทั่วๆไป บอกไว้เลยว่าเจ้า Zephyrus S เนี่ยเหมาะกับการพกพาไปเล่นเกมนอกบ้าน แต่ไม่เหมาะกับการหนีบโน้ตบุ๊กไปนั่งชิลที่ร้าน Starbucks อย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า Zephyrus S GX 531 ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจาก gaming โน้ตบุ๊กทั่วๆไป ก็คือการระบายความร้อนที่เหนือชั้นกว่า วัสดุที่ดีกว่า การดีไซน์ที่เหนือชั้นกว่า และความบางเบาเป็นเลิศ จึงทำให้มันเหมาะสมกับราคาค่าตัวที่ 64,900 บาท แต่ถ้าใครจะเอาไปเทียบกับ Desktop PC บอกเลยครับว่าไอ้ Desktop PC เนี่ยมันพกพาไม่ได้นะครับ คิดก่อนนิดนึง สำหรับใครที่มีงบประมาณหนาๆ อยากได้gaming โน้ตบุ๊กดีๆ สักเครื่องหนึ่งที่เน้นความบางเบาพกพาสะดวก ดีไซน์สวยงาม เล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้ แล้วก็เหนือกว่า gaming โน้ตบุ๊กทั่วๆไป ในระดับ mainstream ROG Zephyrus S ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับ และนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับคนที่ซื้อ ROG Zephyrus S หรือว่าโน้ตบุ๊ก ROG ที่ร่วมรายการ ก็จะได้รับเกมฟรีๆ มูลค่า 5,000 บาท ก็รวมถึงเกม Call of Duty Black Ops 4 ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาไม่นานนี้ด้วย ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับก็จะมียาวไปจนถึงวันที่ 18 กันยายน หรือว่าจนกว่าของจะหมดนั่นเอง อย่าลืมนะครับ อยากได้gaming โน้ตบุ๊กดีๆ แถมเกมไปด้วย Zephyrus S ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่ง และสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมนะครับ ขอบคุณทาง ASUS ขอบคุณทุกๆคนครับ ไม่มีทุกๆคนไม่มีใต้โต๊ะคอม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม